สวัสดีครับ What the f
มีคนส่งนี้มาให้ผมครับผม
มันคืออะไรครับ
บริษัท Five Star Agency แจม
ว้าของแจมนะครับ
แจมเขาส่งอะไรมาให้วะเดี๋ยวเราเปิดก่อนดีกว่า
ดูกันดีกว่า เราไม่มีคัตเตอร์เหรอ
ไม่มี แกะแบบดิบๆอย่างเงี้ยเรา
เถื่อน
เออ เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างเนี่ย
ไหนดูดิ อ๋อ เฮ้ย หมวกซันต้า
โอเคครับ
ก็ Merry Christmas นะ ครับทุกคน
Merry Christmas นะครับทุกท่าน
เดี๋ยว มีอีกไหม
แป๊บนึงนะอ๋อนี่ไง
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
You are invited jhero dot com แปลได้ไหมครับว่าแปลว่าอะไร
จีโร่ เขาเขาขอเชิญ J-HERO.COM
อืม
mission ของคุณโพสต์กิจกรรมออกไปให้เหล่า
โพส
villain รู้ว่า
villain
villain เอ้ยเออ villain พูดผิด
ขนาดมันเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ย
นี่คือ mission ของ J-HERO นะ มันเขียนจริงๆนะว่า mission ของ J-HERO นี่
ครับ อ่าน อ่านอ่านครับผมเขาส่งภารกิจอะไรมาให้เรา
อ่ะ ภารกิจนะครับโพสต์กิจการไอ้กิจกรรมนี้ออกไปให้เหล่าวิล villain ใช่ไหม
อืม
รู้ว่าคุณเป็นผู้ถูกเลือกให้ทำภารกิจปกป้องโลกจากกลุ่ม <laughs> ภาษาอังกฤษ
อ่านให้
อ่านเลย
กลุ่ม Humarize นะครับโดยนำ
ทำอะไรอ่า
อุปกรณ์ในท่านในน้ำไม่ซองนี้มาใช้เป็นอาวุธคู่กาย หมวกซานต้าเนี่ยเหรอ
หมวกสตาร์
เราเอาไปใช้ทำอะไร ไหนดูดิ
ใส่แล้วก็มีพลังไงล่ะ
อ๋อผมรู้แล้ว ผมรู้แล้ว หมวกซานต้า อาวุธคู่กาย
เอาเฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่เหรอสองรายงานภารกิจนี้ให้โลกรู้หลังทำภารกิจชมภาพยนตร์จบ คุณรู้สึกไงต่อภาพต่อภาพยนตร์
อ่าโอเคเราต้องไปทำภารกิจแรกก่อนใช่ไหม
อือฮึวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเที่ยงเท่ากับว่า
พรุ่งนี้ไงล่ะครับ
อืม
โอเคงั้นอย่างแรกเลยที่เราต้องทำภารกิจคือภารกิจแรกคือต้องไปประกาศให้โลกรู้เหรอ
ใช่ ก็เดี๋ยวเรารับภารกิจนะ
อ่ะเราเอาภารกิจก่อน
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
Ten hours later.
โอเคครับวันนี้
เราก็มาถึง
เมเจอร์รัชโยธินครับเรามาดูอะไรวันนี้สไปเดอร์แมน
มาฮี เดี๋ยว มาฮีโร่
ออกมาฮีโร่ใช่ไหมโอเค
โอเค
เราก็ไปดูกันดีกว่า
ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวตอนรับบัตรบอกไปเลยว่า J-HERO มารับภารกิจแล้วครับ บอกอย่างนี้เลยเอาเลย
บอกบอกเองดิ
ได้เดี๋ยวกูบอกให้ก็ได้
คุณแผนจะไปทำภารกิจนะครับ
J-HERO
ตอนนี้ก็รอรับบัตรนะครับ
อันนี้สื่อหรือเปล่าครับหรือว่า
สื่อครับผม
สื่อถ้าสื่อเดี๋ยวมันจะเป็นโต๊ะแจมทางด้าน
เออผิดช่องครับผม
นั่นน่ะ
สุดยอดเลยคุณแผนเปิดตัวมาก็ยังพลาดเลย
เดี๋ยวคอยดูนะ J-HERO มารับภารกิจแล้วนะครับ J-HERO ครับ มารับภารกิจครับผม ขอบคุณครับ
อะไรครับ
ครับผมอ่ะลอยนมไม่พอเลยเหรอ
โอเคครับเราก็ได้บัตรมาแล้วนะครับสองใบ
นี่เป็นลาย Bakugo กับลายโทโรกินี่มีมีด้านหลังด้วยนะ
เอ่อโอเคกูยังไม่เห็นอือกล้องก็โอ้หามุมไม่เจอแล้วก็มีเสื้อเป็นลาย สกรีน
World Hero Mission นะ
มองไม่เห็นเอาตรงๆไหม
เข้ามา
ตอนนี้คือกล้องเนี่ยแม่งคุมคุมหน้ากล้องยากมากเลยโอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับว่าภายในงานมีอะไรบ้าง
อ้าวถือกล้องสิลายก็โอเคนะ
มาเดินดูครับผมงานนี้มีอะไรบ้าง
มี ขายพวกคิมิซึโนะเอ่อมีดาบมีอะไรแล้วมีพวกอันนี้คือ
ผม
ของของโต๊ะสื่อที่เรามาเมื่อกี้แล้วก็มีเรามีคอสเพลย์มีบูธอนิเมตใช่ไหม
พูดของอนิเมะ
อ่าแล้วก็มีสยามเซ็นเตอร์หนังสือ
อ๋อเสียเสียวินเตอร์
หนังสือการ์ตูนสยามเซ็นเตอร์เออ
ไปเดินดูกันไหมฮะ
ไปดูกันก่อนครับ
นี่สยามอินเตอร์มาออกบูธนะครับผม
อ่าใช่ครับก็มีส่วน
ใครที่ก็อยากได้ My Hero Academia นะ
ไม่
มีตั้งแต่แบบเล่มแรกจนถึง
เล่มล่าสุดอะ
นะ นี่ เฮ้ย ดาบฆ่าอสูรก็มี
ดาบพิฆาตอสูรก็มีเชนซอแมน
หาเวทผนึกมัน หาเวทผนึกมารอย่างเงี้ย
อืมนี่เขามี box set เขามีเป็นเซตให้เลยสามสิบเล่มถึงเล่มปัจจุบันนะเล่มล่าสุด
ใช่
แล้วก็มีอ่าบูธถ่ายรูป backdrop อ่าไว้ถ่ายรูป
backdrop คริสต์มาสนะครับ ครับผม
โอเคครับช่วงนี้ก็รอเวลาเราไปทำอย่างอื่นกันไหม
ได้
โอเคไป
โอเค
My Hero Academia The Movie รวมพลฮีโร่กู้วิกฤตโลก
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ
เออภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับผมกับการมา
ชม My Hero Academia
ใช่
รายงานภารกิจหน่อยสิ พวกเรา
อ่าโอเคภารกิจพอให้ทำอะไรนะ
รีวิว รีวิว อ่ะ ดูรายงานภารกิจ
คุณรู้สึกอย่างไรต่อภาพยนตร์เรื่องนี้
โอเค
โอเค
รู้สึกไงครับ
สนุกคือถ้าขึ้นชื่อว่า Boku no Academy อ่ะ My My Hero Academy ไม่ใช่ Boku no มันมันชื่อเดียวกันแหละ
ชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละภาษา
เออคนละภาษาเออ My My Hero Academia ขึ้นชื่อว่า My Hero เนี่ยยังไงก็สนุกตั้งแต่ซีรีส์จนถึง movie ล่าสุดเนี่ยคือสนุกแนะนำให้มาดูสนุกมากคนแผนนะครับ
โอเคก็สำหรับผมนะผมว่ามันเลยนะ ด้วยบท timing อะไรก็คือแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่ฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งเลยอะ
ใช่คือมันไม่มีหยุดมันมีเหมือนหยุด smooth แป๊บนึงแล้วก็ขึ้นสนุกไปเลยอะ
เออ ใช่ และด้วยสเกลของภารกิจฮีโร่ครั้งนี้คือแบบแม่งแบบระดับโลกอะ
ระดับโลกใช่
คือแบบฮีโร่ทุกคนในเรื่องอะมาแบบร่วมมือร่วมใจกันหยุดมหันตภัยครั้งนี้แม่งเป็นอะไรที่แบบสุดจริงอะบอกเลย
โอเค
ครับผมก็ภารกิจเสร็จสิ้นเราประทับใจมาก
ใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าคนอื่นอยากมาดูเรื่องนี้เหมือนเราอ่ะเขาต้องรอเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
อ่ะ หกมกรานี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ My Hero Academy World Hero Mission นะครับ
ครับผม
ใช้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมนี่ครับ
ครับ โอเคก็จบคลิปแล้วครับผม
จบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ติดตามผลงานใหม่ๆของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็สวัสดีเราขอตัวลาไปก่อนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เย้